สวัสดีครับจำเริญบุญครับ อี พี นี้คุณปู่ก็อยากจะนำเสนอในเรื่องของความ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทางไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆก็ตามนะครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเป็นอุปสรรค เพราะอะไรครับเพราะว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย เป็นคุณสมบัตินะครับ เป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งที่ทำให้ หลายคนหลายท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือ บุคคลต่างๆที่แวดล้อมใกล้ตัวทั้งหลาย นำมาพิจารณานำมาตัดสินนะครับ การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็น คุณสมบัติที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าเราจะ ทำ กำลังทำแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ ยังไม่พอใจนะครับ แต่เชื่อมั่นได้เลยครับคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนคนที่มีสัมมาคารวะ คนที่มีความนอบน้อม คนที่พูดจาปราศัย พูดดี กิริยามารยาทดีทั้งหลายนะครับ แน่นอนนะครับมั่นใจได้เลยว่าประสบความสำเร็จแน่ในอนาคตข้างหน้า หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วพึงพอใจแล้ว ก็มีส่วนสำคัญและก็เป็นส่วนที่สำคัญจริงๆด้วยนะครับสำคัญยิ่งๆเลย นะยิ่งสำเร็จมากแล้วสูงแล้ว พอใจแล้วทำได้แล้วสร้างได้แล้วคนรู้จักแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ มั่นใจว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ยิ่งต้องอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งต้อง นอบน้อม ยิ่งต้อง มีสัมมาคารวะมีมารยาทที่ดี มากขึ้นอีกเป็นหลายเท่าเลยครับ ต้นข้าวที่โน้มลงดินเห็นไหมครับรวงหนักมากรวงเยอะ แต่ต้นข้าวต้นใดกอใด ที่ลิ้วลู่ลมเป็นเป็นไงครับ ไม่มีรวงครับไม่มีเมล็ดครับเป็นต้นข้าวลีบ พลิ้วไหวไปตามลม ความชัดเจนความไม่แน่นอน เหล่านี้ ทำให้เป็นที่พิจารณา ของบุคคลทั้งหลายเช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับ ฝึกตนเองนะครับฝึกให้ตนเองเป็นคนที่มีความ นุ่มนวล อ่อนหวาน อ่อนโยน มีสัมมาคารวะ นะครับมีความนอบน้อม มีความ ละเอียดในเรื่องนี้นะครับให้ความละเอียดในเรื่องนี้เป็นพิเศษ ฝึกให้เป็นนิสัยเลยครับฝึกให้เป็นนิสัยเลยครับฝึกให้เกิดความเคยชินกับตนเลยครับกับตัวเลยครับ ฝึกมันทุกๆวัน แน่นอนที่สุดนะครับหลายคนบอกว่าฉันเป็นคนแข็งกระด้างฉันเป็นคนพูดผงผาง ฉันเป็นคน ตรงไปตรงมา ฉันเป็นคน พูดไม่ค่อยเข้าหู ฉันเป็นคนกระโดกกระเดก ใช่ครับ ดีครับยิ่งเรารู้ตัวเรายิ่งเราสำรวจแล้วเรารู้ตัวเราด้วยเห็นตัวเราด้วยยิ่งดีใหญ่เลยครับจะทำให้เราแก้ไขง่ายยิ่งขึ้น ฝึกได้หมดเลยครับทำไมจะฝึกไม่ได้นะครับ สิงสาราสัตว์สารพัดชนิด มนุษย์ยังเอามาฝึกได้เลยครับ หรือแม้แต่คนที่อยู่ในพื้นถิ่นทุรกันดารอยู่ในป่าในดงในเขา ในพงพนาไพร หรือเป็นคนต่างชาติ ก็ยังสามารถฝึกได้เลยครับ นับประสาอะไรนะเพราะฉะนั้นนี่ฝึกได้ครับอยู่ที่ว่าคิดจะฝึกหรือไม่ เท่านั้นนะครับถ้าคิดต้องการที่จะฝึกที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะปรับปรุงให้เป็นบุคคลที่มีความนอบน้อมมีความอ่อนน้อมมีความถ่อมตน นะครับให้เป็นที่รักที่หวงแหน ของบุคคลทั้งหลาย ให้เป็นที่รักของบุคคลที่อยู่รอบตัวรอบใกล้ชิด ยิ่งจะต้องมีนะครับยิ่งต้องฝึกให้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคุณสมบัติของคนดี นะครับ เราเป็นคนดี ทำไมจะเป็นไม่ได้ ในเมื่อคนอื่นเขาเป็นคนดีได้เราก็เป็นคนดีได้ ในเมื่อคนอื่นเขาอ่อนน้อมถ่อมตนได้ ทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ทำไมคนอื่นเขามีมารยาทที่ดีแล้วเราจะทำไม่ได้ไม่ต้องไปโทษใครทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องไปโทษนู่นโทษนี่ไม่ต้องไปโทษดินฟ้าอากาศไม่ต้องไปโทษอะไรนะครับโทษตัวเราเอง เราอ่อนน้อมถ่อมตนได้มากเท่าไหร่ความสำเร็จ ความอยู่ยงคงถาวรของความสำเร็จยิ่งอยู่